สวัสดีครับ ผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ WST Classic สองพันยี่สิบสาม ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรายการใหม่สะสมคะแนนประจำปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทดแทนรายการ Turkish Master สองพันยี่สิบสาม ที่ไม่สามารถจัดรายการได้ เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน จากตารางคะแนนสะสมประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยจัดแบ่งเป็น สอง สาย สายบน สี่ กลุ่ม สายล่าง สี่ กลุ่ม ใช้ระบบน็อกเอาท์ แพ้คัดออก ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยแต่ละสายจะทำการแข่งขันจนไปถึงรอบรองชนะเลิศ ในรอบชิงชนะเลิศจึงจะโคจรมาพบกันของสองสาย ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทยที่เข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เอาชนะเอียนเบิร์น สี่ต่อสาม เฟรม ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับฟานเซงอี้ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาลีคาเตอร์ เอาชนะแจ็ค สระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะแอคจัดลิบบาว สี่ต่อสอง เฟรม วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องมิ้ง สระบุรี ณชรัตน์ วงศ์หฤทัย พบโรเบิร์ต มิลกิน ผลการแข่งขันรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาลีคาเตอร์ พบแจ็ค สระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกันหนึ่งครั้ง แจ็ค สระบุรีชนะหนึ่งครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันสิบสี่ รอบ หกสิบสี่ คน แจ็ค สระบุรีชนะ ห้าต่อสี่ เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา อาลีคาเตอร์ แข่ง ห้าสิบสอง นัด ชนะ สามสิบสี่ แพ้ สิบหก เสมอ สอง ครั้ง แจ็ค สระบุรี แข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบสี่ แพ้ เก้า ครั้ง เทียบเคียงจากสถิติแล้ว ถึงแม้ว่าแจ็ค สระบุรี ตัวตึงจากไทยจะเคยเอาชนะกัปตันอาลี แต่ฟอร์มปัจจุบันกัปตันอาลีเป็นต่อค่อนข้างเยอะ ซึ่งแจ็ค สระบุรีต้องรอดักจังหวะสอง เก็บแต้มเก็บเกมให้ได้ จึงจะมีลุ้น งานนี้แจ็ค สระบุรีอยู่สายล่างกลุ่ม หก ร่วมสายเดียวกันกับ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh หากชนะรอบ หกสิบสี่ คน จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คคิงกับมูฮัมหมัดอาซิฟ หรือถ้าฟันฝ่าถึงรอบ สามสิบสอง คน ถึงจะได้ลุ้นไปเจอกับ เอฟวัน ผลปรากฏว่าวันนี้แจ็คสระบุรีไม่นิ่ง แทงโฉงฉางเยอะ โดนกัปตันอาลี แทงสวนสามเกมรวด ขึ้นแท่นก่อน สามต่อศูนย์ เฟรม เกมสี่ แจ็คสระบุรีได้จังหวะเข้าเบรก แทง century break หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้ม ไล่ตามมา หนึ่งต่อสาม เฟรม เกมห้า กัปตันอาลีไม่ปล่อยให้เกมยืดเยื้อ ได้จังหวะเข้าเบรกยาว เจ็ดสิบเจ็ด แต้ม ปิดเกม เอาชนะไป สี่ต่อหนึ่ง เฟรม อาลีผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมูฮัมหมัดอาซิฟ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh พบแอจจัดอิกบาล ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เอฟ วัน แข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบแปด แพ้ สิบเอ็ด เสมอ สอง ครั้ง แอจจัดอิกบาล แข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบเอ็ด แพ้ เก้า ครั้ง เทียบเคียงจากสถิติแล้ว เอฟ วัน มีฟอร์มเป็นต่อพอตัว ถ้ารักษามาตรฐานของตัวเองไว้ โอกาสผ่านเข้ารอบสูงมาก หาก เอฟ วัน ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างดิงจิ้นฮุยกับชูศรี หรือถ้าฟันฝ่าถึงรอบ สามสิบสอง คน อาจจะได้พบกับแจ็คสระบุรี ผลปรากฏว่าสภาพเกมทำท่าจะเป็นของ เอฟ วัน หลังจากที่แทงขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม โดยเกม สอง แทง century break หนึ่งร้อยสิบห้า แต้ม แต่หลังจากนั้นเครื่องช็อตไปดื้อๆ โดนแอคจัดยิกบาวแทงตามมา สอง เกมรวด กลับมาเสมอ สองต่อสอง เฟรม เกม ห้า งนเงทั้งสองฝ่าย เอฟ วัน เก็บแต้มชิงความได้เปรียบขึ้นแท่นก่อน สามต่อสอง เฟรม เกม หก เอฟ วัน แทงเหมือนมีธุระจรวดติดปีก ไม้เดียว เก้าสิบสี่ แต้ม เอาชนะไป สี่ต่อสอง เฟรม เอฟ วัน ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับชูศรีวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลียมไฮฟิลด์เอาชนะมาโกฟู สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โดยเลียมไฮฟิลด์กลุ่ม สอง ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับโจยูหลง อาลีคาร์เตอร์ เอาชนะแจ็คสระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โดยอาลีคาร์เตอร์ กลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมูฮัมหมัดอาซิฟ สจวตคาริงตัน เอาชนะอดัมดัฟฟี่ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โดยสจวตคาริงตัน กลุ่ม เจ็ด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับคาเรนวินสัน เทียนเพียงเฟยเอาชนะอัลฟี่เบอร์เดน สี่ต่อสาม เฟรม โดยเทียนเพียงเฟย กลุ่ม เจ็ด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างคริสเวกกินกับลีแอนนา อีแวนส์ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะแอจจัดยิกบา สี่ต่อสอง เฟรม โดย เอฟ วัน กลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างดิงจิ้นฮุยกับชูศรี ชูศรีเอาชนะดิงจิ้นฮุย สี่ต่อสาม เฟรม โดยชูศรีกลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh มูฮัมหมัดอาซิฟชนะผ่านมาร์คคิง โดยมูฮัมหมัดอาซิฟกลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ แมทธิวเซลเอาชนะไมเคิลโฮลสี่ต่อสามเฟรม โดยแมทธิวเซลกลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแอนโทนีแฮมิลตันกับฟาลักอาเจียบ คริสเวกกินเอาชนะเลียนาอีแวนส์สี่ต่อหนึ่งเฟรม โดยคริสเวกกินกลุ่ม เจ็ด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเทียนเพงเฟย มาร์คจอยเอาชนะเจอราร์ดกรีนสี่ต่อหนึ่งเฟรม โดยมาร์คจอยกลุ่ม เจ็ด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินกับไมเคิลไวท์ แอนดิวพาเกตเอาชนะทอมฟอร์ดสี่ต่อสามเฟรม โดยแอนดิวพาเกตกลุ่ม เจ็ด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเจมี่คลาร์กกับรีเบคก้าเคนนา สตีเฟนแม็กไวร์เอาชนะอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์สี่ต่อสามเฟรม โดยสตีเฟนแม็กไวร์กลุ่ม แปด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเซียวโกตงกับแดนนี่เวลส์ แอนโทนีแฮมิลตันเอาชนะฟาลักอาเจียบสี่ต่อสามเฟรม โดยแอนโทนีแฮมิลตันกลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแมทธิวเซล เจมส์เคฮิลเอาชนะแอนดี้ฮิกสี่ต่อหนึ่งเฟรม โดยเจมส์เคฮิลกลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างชอนเมอร์ฟี่กับโอลิเวอร์บาว ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะโอลิเวอร์บาวสี่ต่อศูนย์เฟรม โดยชอนเมอร์ฟี่กลุ่ม หก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเจมส์เคฮิล จอห์นฮิกกินเอาชนะไมเคิลไวท์สี่ต่อสามเฟรม โดยจอห์นฮิกกินกลุ่ม เจ็ด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์คจอย แจ็คโจนเอาชนะชเดสันแลมสี่ต่อหนึ่งเฟรม โดยแจ็คโจนกลุ่ม เจ็ด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเดวิดกิลเบิร์ตกับเอียนมาติน เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะเอียนมาตินสี่ต่อศูนย์เฟรม โดยเดวิดกิลเบิร์ตผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแจ็คโจน ล็อบบี้วิลเลียมเอาชนะไอรอนฮิลสี่ต่อสองเฟรม โดยล็อบบี้วิลเลียมส์กลุ่ม แปด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโรเบิร์ตมิลกินกับน้องมิ้งสระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย มาร์คเซลบี้เอาชนะล็อบบี้แม็กกุยแกนสี่ต่อหนึ่งเฟรม โดยมาร์คเซลบี้กลุ่ม แปด ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างชางอันดากับปีเตอร์เดฟริน ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุดมี สอง คนคือชอนเมอร์ฟี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม ในนัดที่เอาชนะโอลิเวอร์บาวสี่ต่อศูนย์เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มาร์คจอย หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม ในนัดที่เอาชนะเจอราร์ดกรีนสี่ต่อหนึ่งเฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ